เอาละท่านผู้ชมครับเอาเรื่องส่วนตัวไม่ใช่เรื่องส่วนตัวก็เรื่องส่วนที่ท่านผู้ชมอยากรู้เมื่อวานนี้ผมไป ฟังคำพิพากษาศาลชั้นต้น พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงฟ้องผม ว่าผมหมิ่นประมาทท่าน หลายเรื่อง ตั้งแต่เรื่องที่บอกว่าท่านเป็นตำรวจไซด์ไลน์ นะฮะท่านมีธุรกรรมทางการเงินกับผู้ค้ามนุษย์ ในกำพลเจ้าของวิกตอเรียซีเคร็ต แล้วก็หาว่าผมเนี่ยใส่ร้ายท่านในเรื่องที่ท่าน เอาเงินตั้งเงินเดือนของท่านขึ้นมา เสร็จเรียบร้อยแล้วสบประมาทท่าน ว่าตั้งแต่ท่านเข้ามาเป็นนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั้น นะฮะ ตำแหน่งแห่งที่ของฟุตบอลไทยตกไปเรื่อยๆ นะฮะถึงร้อยกว่า จนกระทั่งมาดามแป้งเข้ามาถึงตีขึ้นมาได้เป็นเก้าสิบกว่า เขาท่านบรรยายฟ้องยาวเลย ก็ผมไม่เอารายละเอียดแล้วกันนะฮะเอาเป็นสรุปง่ายๆว่า ในการต่อสู้ของผมนั้นผมมีทั้งหลักฐาน มีทั้งพยานบุคคลเช่นนะฮะคุณวรวีหรือที่เรียกกันบังวี อดีตนายกสมาคมฟุตบอลในประเทศไทยก่อนคุณสมยศจะเข้ามา ตลอดจน คนซึ่งเป็นคนมือขวาหรือเป็นคนสนิทที่อยู่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในยุค มาดามแป้ง ก็มาให้การพร้อมกับหลักฐานมาให้ดู นะฮะผมก็เอาหลักฐานทุกอย่างสู้กันจนกระทั่ง ศาลพิพากษายกฟ้องโดยพื้นฐานก็คือว่า เป็นการติชมโดยสุจริต นะฮะ ก็ ท่านก็พูดชัดเจนนะฮะว่าหลักฐานทุกอย่างพิสูจน์ชัดเจนว่า สิ่งที่ผมพูดนั้นไม่ผิด นะฮะรวมตลอดจนถึงพลตำรวจเอกสมยศก็ฟ้องหาว่าผมไปกล่าวหาว่าท่านอยู่ในที่ประชุม ในการ กำหนดความเร็วของรถ เหมือนกับไปแทรกแซงการทำงานของเจ้าหน้าที่ ท่านก็บอกท่านไม่ได้อยู่ในที่ประชุมแต่เผอิญ ผมก็มีท่านพันตำรวจพันตำรวจเอกธนสิทธิ์ ซึ่งอยู่ในที่ประชุมท่านก็มาให้การบอกอยู่ในที่ประชุมครับ <laughs> คือผมไม่รู้คุณสมยศบ้าคลั่งอะไรขึ้นมานะฮะ จริงๆแล้วทุกข้อทุกกล่าวการกล่าวหาผมนั้น พิสูจน์ได้หมดทุกประการนะฮะ ท่านผู้พิพากษาก็บอกถึงแม้คำพูดผมจะใช้คำพูดที่แรงไปหน่อยแต่ไม่ได้ทำให้บริบท มันผิดเปลี่ยนไปแล้วก็ไม่ได้อยู่ในขั้นหมิ่นประมาทอย่างเช่นผมพูดว่าหน้าด้าน ด้านจริงๆ นะฮะโน่นนี่นั่นท่านผู้ชมก็รู้ว่า ผมเนี่ย เป็นคนที่ปากจัด คิดอะไร ก็พูดออกไปเช่นนั้น นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็จบไปอีกหนึ่งคดี อีกหนึ่งคดีที่จบไปแล้วแต่ว่ามันมี ผลสะเทือนตามมาคือคดี แม่ของแตงโม ล่าสุดนะฮะแม่ของแตงโมเข้ามาพบอาจารย์ปานเทพที่นี่ ก็อธิบายเรื่องราวต่างๆซึ่งพวกเราก็รับฟัง จนกระทั่งแม่แตงโมบอกว่า เขาจะ ยกเลิกการ ใช้บริการของทนายเดชา นะฮะ ก็ปรากฏว่าเขาบอกมาพักแล้วแต่เราก็เฉยๆอยู่เพราะว่าเราต้องการรู้ว่าเขายกเลิกจริงหรือเปล่าในที่สุดเขาเซ็น บอกทนายเดชาว่าเขายกเลิก ทนายเดชาก็ เซ็นรับมาเรียบร้อยแล้วก็สรุปแล้วว่า ปัญหาการจะต้องอุทธรณ์ปัญหาโน่นปัญหานี่นั้นนะฮะ ก็ต้องกลายเป็นว่าทางแม่แตงโมก็ต้องหาทนายใหม่ ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา นะฮะ ก็ท่านคงเดาจะพอจะเดาออกใช่ไหมว่าใครจะเป็นคนจัดทนายให้ นะฮะ ที่น่าตลก ขบขันมากท่านผู้ชมถ้าจำได้ทนายเดชาเขาบอกว่าหลักฐานเขามีเป็นลังๆแต่ปรากฏว่าพอเซ็นยกเลิกทนายแล้วต้องคืนหลักฐานพวกนี้ มาให้แม่แตงโมเขาคืนกระดาษมาแค่ปึกแค่เนี้ยท่านผู้ชมปึกแค่เนี้ยจากการที่เขาบอกว่าหลักฐานมีเป็นลังๆและนี่คือ ทนายคลายทุกข์ เดชา นะฮะ เรื่องต่อไปก็ต้องว่ากันไปว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นต่อไปอีก แต่ที่แน่ๆนะฮะผมคิดว่าการที่แม่แตงโมตัดสินใจยกเลิกทนายเดชานั้น ก็เป็นพฤติกรรมที่ สามารถจะชี้ชัด ได้ว่าในภาพของแม่แตงโมแล้วทนายเดชาเป็นคนอย่างไร ท่านผู้ชมก็ต้องไปร่วมกันคิดกันเองนะฮะ ส่วนทนายเดชาตอนนี้ยังเงียบอยู่ อาจจะตั้งตัวยังไม่ติดนึกไม่ถึง นะฮะแต่เข้าใจว่าอีกไม่นานก็คงจะออกมาอาละวาดเหมือนเดิม ตามปกตินิสัย ไอ้พวกผมก็ชินชากับเรื่องพวกนี้ไปแล้วท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ <coughs> อาจารย์ปานเทพประธานมูลนิธิยามฟ้าแผ่นดินของผมเนี่ย ขนลุกสู้มาทุกวันจนวันนี้ไม่มีขนให้ลุกแล้ว เพราะว่าท่านผู้ชมแล้วพ่อแม่พี่น้องที่ช่วยบริจาคในการสมทบทุนครั้งนี้มา หนึ่งวันกับอีกสิบห้าชั่วโมงเงินเข้ามาละสิบห้าล้านบาท ค่าใช้จ่ายในการจัดงานครั้งนี้เนี่ยเบ็ดเสร็จสรุปแล้วไม่เกินล้านบาท แต่ว่าประมาณนั้นนะไม่รู้เท่าไหร่ แต่เราน่าจะเหลือเงินเยอะมาก ผมก็ปรึกษาอาจารย์ปานเทพอาจารย์ปานเทพจะปรึกษาคณะกรรมการดูนะฮะ คณะกรรมการที่จัดงานจุดนี้นะฮะซึ่งผมคิดว่าเขาคงไม่ขัดข้อง เราจะเอาเงินที่เหลือเนี่ยเอาไปทำประโยชน์ให้กับกองทัพภาคสอง นะฮะที่อยู่ ริมชายแดน กำลังคิดวิธีการอยู่ไม่รู้จะทำยังไง จะเอาเงินก้อนทั้งก้อนเอาไปมอบให้แม่ทัพภาคสองท่านก็คงจะรับไม่ได้ เพราะมันผิดกฎ ผิดกติกา กฎหมายห้าม เราก็เลยใช้วิธีการติดต่อไปเพื่อต้องการว่ากองทัพภาคสองต้องการยุทธปัจจัยอะไรบ้าง ในการที่มาใช้ปกปกป้องประเทศไม่ว่าจะเป็นสแลบ คอนกรีต ที่ต้องสั่งทำหรือว่า วิธีการก็คือว่าทหารที่อยู่แนวหน้านั้น ที่ทำงานอยู่ทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะหรือกองทัพภาคสองเนี่ยเงินที่เหลือเนี่ย เอาไปหารเฉลี่ย แล้วให้พวกเราไปแจกเป็นเงินสดให้พวกเขาทุกคน นะฮะแต่ก็อีกอะ ก็ไม่รู้ว่าเพราะว่ากองทัพภาคสองกองในกองทัพเนี่ยคำถามก็มีคนถามว่า เราจะให้ทุกระดับหรือเปล่า พันเอกพลตรีพันพันโทอะไรพวกนี้หรือว่าเราจะให้เฉพาะชั้นประทวนซึ่งประทวนนั้นเขาเป็นคนที่ถือปืนระดับจ่า ระดับสิบเอกอยู่ริมถนนเอาเป็นว่าอย่างนี้เถอะท่านผู้ชมครับ เราจะปล่อยเงินก้อนนี้ออกให้หมด รับรองได้ท่านผู้ชมเชื่อพวกผมเชื่อผมนะฮะอย่างน้อยก็เชื่ออาจารย์ปานเทพโปร่งใสที่สุด รับรองว่าทุกบาททุกสตางค์ มีที่มาเรารู้อยู่แล้ว แล้วก็มีที่ไป มีคนบริจาคเข้ามาหมื่นกว่ารายแล้ว ท่านผู้ชมครับ หมื่นหกพันรายไม่ใช่เรื่องเล็กๆเอาเฉพาะคนที่บริจาคเข้ามาเนี่ยหมื่นหกพันคนเนี่ยเอามา อยู่ที่ที่ชุมนุมนี่ก็เป็นจำนวนเยอะแล้วไม่ใช่น้อย แล้วเราจะปิดการรับบริจาควันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดเป็นวันสุดท้าย หลังจากนั้นแล้วเราจะไม่รับ ถ้ามีหลุดออกมาเราก็จะตั้งเป็นกองทุนอีกก้อนหนึ่งเพื่อที่เอาไปจ่ายให้ให้ทหารต่อไป แต่เราเอาตัวเลขอันนี้มาก่อน คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามีเงินอยู่สิบห้าล้านกว่า สิบห้าล้านบาทนะฮะ หนึ่งวันกับอีกสิบห้าชั่วโมงมีเงินไหลเข้ามาแล้วก็ยังคงไหลเข้ามาอีกตลอดเวลาผมเชื่อ นะฮะยอดน่าจะเกินยี่สิบกว่าล้าน จนถึงวันที่ยี่สิบ นี่คือ น้ำใจของพี่น้องประชาชนทั้งหลายที่รักชาติรักแผ่นดิน แล้วพวกเราทุกคนก็ซาบซึ้งอย่างเต็มที่นะฮะ พูดไปแล้วน้ำตาคลอว่าคนไทย รักชาติรักแผ่นดินจริงๆไม่เหมือนคนบางคนบางกลุ่ม ที่แม่งมัวแต่จะขายชาติขายแผ่นดิน นะฮะ รายละเอียดของการที่จะขายชาติขายแผ่นดินอย่างนั้นงั้นจะเป็นยังไง ต้องฟัง ทีมงานหรืออาจารย์ปานเทพหรือหลายๆคนที่จะขึ้นเวที วันที่ยี่สิบแปดนี้ ผมให้คำมั่นสัญญาว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะฮะ <coughs> แล้วผมก็จะขึ้นเวทีด้วย แต่ผมจะพูดอะไรนั้นขออุบเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน แต่ว่าพี่น้องประชาชนไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะฮะ